คักหลายค่ะ คุณก้านตอง
ขอบพระคุณหลายๆค่ะกุหลาบเราเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
โอ้ คักหลาย กี่ร้อยล้านแล้วคะ
ตอนนี้น่าจะมีเกือบ180 ล้าน
บู
ใช่ค่ะ
ย ปีนี้มันคือแบบว่าคือมาคักแท้ภาษาอีสาน
ค่ะ
มันคัก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะคืออยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบอาจจะมาดังตอนแก่เนาะ
จริงๆนะคะ
<laughs> คือรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าอยู่ในวงการมานานค่ะคือจะแบบจะ20
โอ้
ปีแล้วแล้วรู้สึกว่า
โอ้
ใช่ใช่มานานมากแล้วพอแบบเรามามีชื่อตอนแบบหลังๆเราก็รู้สึกว่าเออหรือเข้ามาดังตอนเฒ่าบ่ใช่ไหมตอนนี้ก็พฤษภาเต็มหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็เหลือมิถุนากรกฎาแต่ว่ามีทัวร์ต่างประเทศด้วยค่ะแต่ว่าไปแค่2
โอ้ โอ้
อาทิตย์เพราะก็จองตั้งแต่ปีที่แล้วจริงๆเป็นโอกาสแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะได้แบบ กอบโกยแล้วก็แบบมีโอกาสได้เก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่
เออ เลิศเขาบอกว่ายุคนี้ต้องก้านตองเท่านั้น <laughs> ภูมิดีใจไหม
ภูมิใจค่ะ
เออ
ไปไหนคนอย่าจำชื่อผิดนะคะ
<laughs> ถ้าเรียกดอกอ้อคือพี่สาวนะคะ
เอามีดแทงไส้เลยค่ะ
<laughs> ต้องก้านตองเท่านั้นนะคะ
ต้องก้านตองนะคะ
แล้วมีชื่ออื่นไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะมีเมก้านตองต้องเป็นทุ่งเงินอย่าเรียกทุ่งทองนะ
เออ <laughs>